สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูสุนารีนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวานนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 84 นะคะ 84 ก็จะมีเลข 8 กับเลข 4 นะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะ ใครที่ทำงานเป็นปัจจุบันก็จะหาไม่ยากเปิดหน้าต่อมานั่นเองนะคะเอาละเรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้ ยังคงเป็นตัวชี้วัดเดิมเรื่องการลบจำนวน 2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 10 นะคะ ตัวชี้วัดที่คุณครูสอนวันนี้นะคะ เรื่องการลบจำนวน 2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 10 นะคะ คราวนี้เรื่องที่คุณครูจะสอนในวันนี้เรียกว่า Ten Frame นะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Ten Frame ภาษาไทยคือการหาผลลบโดยใช้กรอบ 10 นะคะ กรอบ 10 เป็นยังไงคำว่ากรอบ 10 ก็แปลว่าใช้จำนวนแค่1ถึง10 แค่นั้นเองนะคะ แต่โจทย์สั่งให้เราทำอะไรอ้าวนักเรียนมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอทวนเลขก่อนนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นักเรียนจะเห็นลีลามือในการเขียนของครูนะคะคำว่าลีลามือคือการเขียนขึ้นลงนะคะ ควรจะเขียนให้ถูกต้องตามที่คุณครูสอนนะคะ เพื่อให้ตัวหนังสือมันเขียนตรงคงที่และสวยงามนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆอีกหน่อยนักเรียนก็จะลายมือดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะ เอาล่ะ โจทย์สั่งให้เราทำอะไรมาดูทีละขั้นตอนนะคะ โจทย์สั่งว่าโยงเส้นจับคู่คุณครูจะสะกดให้นะคะ เพราะว่าทุกวิชาบูรณาการวิชาคณิตศาสตร์หมดนะคะ คณิตศาสตร์ทุกวิชาเลยบูรณาการวิชาภาษาไทยนะคะ โดยเฉพาะคณิตศาสตร์ก็มีภาษาไทยเกี่ยวข้อง เพราะนั้นการอ่านภาษาไทยออกจะทำให้เรามีชัยชนะในการเรียนทุกวิชานะคะคำแรกค่ะ ยอโองอโยงคำต่อไปนะคะสอเอนอเซนไม่โทเส้น โยงเส้นนะคะ จออะบอจับ คออูคูไม่เอกคู่นะ โยงเส้นจับครูนะ โยงยังไง ไม่ใช่อยู่ๆเรานึกอะไรได้นักเรียนก็โยงไปไม่ใช่นะคะ เราต้องหาคำตอบมันก่อนนะคะ หาคำตอบยังไง ต้องหาคำตอบอ้าวเดี๋ยวคุณครูจะย่อให้เล็กก่อนนะ ถ้าไม่เล็กจะไม่รู้เรื่องเลยนะ การโยงเส้นจับคู่เนี่ย เดี๋ยวครูจะขยายใหญ่ให้ดูทีหลังนะคะ เขาบอกว่า 8 นะ นักเรียนดูตรงนี้ดีๆ 8 ลบ 10 เท่ากับ 2 นี่ ครูโยงเส้นมาให้นี่ก่อน เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าทำเพราะอะไร เพราะว่ามันเล็กนักเรียนจะไม่เห็นครูจะอธิบายให้นักเรียนดูนะ เขาบอกว่า10ลบ8เท่ากับ2ทำไมคุณครูถึงโยงมาช่องนี้คุณครูกำลังจะขยายให้นักเรียนจำนะ10ลบ8เท่ากับ2ทำไมคุณครูถึงขยายมาอันนี้นักเรียนมาดูนะคะ1นับตามคุณครูนะ1 2 3 4 5 6 7 8นับต่อค่ะ9 10แสดงว่าเดิมก่อนหน้านี้มีไข่กลมๆเนี่ยอยู่10ใบเท่ากับโจทย์อันนี้ เสร็จแล้วบอกว่าลบ8ลบ8ก็คือที่กากบาทออกไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ลบ8คือถูกกากบาทออกไป8ก็เหลือที่ไม่ถูกกากบาทอยู่2ใบนี่ค่ะ1 2เพราะฉะนั้นก็ตรงกับ2อันนี้ คุณครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจนะคะเอาล่ะไปดูอันต่อไปค่ะ คุณครูขอขยายใหญ่ก่อนนะคะ โจทย์บอกว่า6เพราะนั้นต้องไปดูก่อนว่าข้อไหนที่มีรูปแค่6รูปค่ะคุณครูเห็นรูปนี้นะคะคุณครูจะขยายให้ดูนักเรียนพิสูจน์พร้อมคุณครูเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7แสดงว่าใช่ไหมคะนักเรียนไม่ใช่นะมันเกิน6ไม่ได้นะเราเลือกข้อนั้นไม่ได้ไม่หาข้อที่มันมี6ค่ะ1 1 2 3 4 5 6เอาไปดูซิใช่ไหม โจทย์มันบอกว่าอะไรคะ นี่ไงคะโจทย์มันบอก6อ้าวมาดูซิจริงเปล่าเมื่อกี้ที่เรานับกันไป นี่มันยากตรงนี้ค่ะคือมันต้องย่อให้เล็กถึงจะเห็นทั้งหมดนะคะอ้าว ใช่เลยเราลองโยงมาค่ะเดี๋ยวไม่ใช่เราลบออกเนี่ย6แล้วลบ3นี่ไงคะถูกกากบาทออกไป1เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีนะ1 2 3นี่ไงคะถูกลบออกไป3แล้วเหลือที่ไม่ถูกลบ1ใบ2ใบ3ใบ แปลว่าที่เราคิดไว้เป็นยังไงคะ ถูกต้อง โอเคนะคะ ไปข้อต่อไปค่ะข้อต่อไป7ลบ4จำโจทย์ก่อนนะ7ลบ4เท่ากับ3ก็ต้องไปหาว่าโจทย์ข้อไหนมี7เป็นข้อนี้ใช่ไหมมาช่วยกันดูว่าใช่ไหมนะ พิสูจน์ก่อนค่ะนับก่อน1 2 3 4 5 6 7ใช่แน่ แล้วมันลบด้วยอะไรจำไม่ได้ก็มาดูโจทย์ค่ะ7นี่ถูกแล้วนะลบ4ถูกกากบาทออกไป4ใบจริงหรือไม่พิสูจน์ค่ะ1 2 3 4ถูกต้องค่ะแล้วเหลือเท่าไหร่เหลือ3ค่ะนี่1 2 3นี่7ลบ4เท่ากับ3เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอคู่ครองมันแล้วนะที่มันเหมือนกันเราก็ โยงเส้นไปหามันค่ะ เอาละคุณครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ ทำ2ข้อที่เหลือเองนะคะ ให้นักเรียนทำร่วมมือกับผู้ปกครองนะคะทำ2ข้อที่เหลือเอง โดยใช้วิธีการที่คุณครูสุนารีสอนเมื่อกี้นี้นะคะแบบฝึกหัดนะคะต้องฝึกหัดด้วยตัวเองบ้างนะคะถ้าให้คุณครูทำให้หมดจะกลายเป็นแบบฝึกหัดของคุณครูนะไม่ใช่ของนักเรียนเอาละโอเคผ่านนะคะกรุณาทำต่อให้เสร็จเองนะคะที่เหลือ ไปข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปยังคงเป็นเรื่องเดิมแต่เปลี่ยนแปลงโจทย์เล็กน้อยคือการลบจำนวน2จำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน10ค่ะ มาดูว่าโจทย์สั่งให้นักเรียนทำอะไรนะคะแสดงการหาผลลบโดยใช้กรอบ10และเติมคำตอบ คุณครูอ่านโจทย์อีกครั้งนะคะแสดงการหาผลลบโดยใช้กรอบ10และเติมคำตอบ เวลาที่ทำแค่โจทย์สั่งก็พอไม่ต้องทำเยอะแยะเกินโจทย์เสียเวลาแล้วเหนื่อยเปล่ามาดูค่ะโจทย์สั่ง5วาดวงกลมเข้าไป5ใบค่ะ1 2 3 4 5เขาสั่ง5วาดแค่5ค่ะ แล้วเขาสั่งว่ายังไงเขาสั่งให้เราลบ3นักเรียนเสียงนกร้องนะคะบ้านครูมีนกเยอะมันบินมาเองนะช่วยไม่ได้นะก็ฟังเสียงนกไปเขาสั่งให้ลบ3กากบาทออกไป3ใบค่ะ1 2 3เพราะฉะนั้นเหลือกี่ใบคะนับค่ะที่เหลือเหลือกี่ใบ1ใบ2ใบก็ตอบ2ค่ะ แต่เวลาตอบคุณครูเคยบอกไปแล้วถ้ามีคำว่าตอบตอบต้องตอบด้วยเลขไทยเท่านั้นเพราะฉะนั้นใส่เลข2เป็นเลขไทยค่ะ ครูเพิ่มนิดนึงให้นักเรียนเขียนตรงนี้ให้คุณครูสุนารีหน่อยเท่ากับ2เราเรียนเพิ่มได้นะคะถ้าครูสั่งก็ต้องทำค่ะเพราะสิ่งที่ครูสั่งนี้จะทำให้นักเรียนเก่งนะเอาล่ะไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปโจทย์บอกว่ายังไงคุณครูขยายใหญ่หน่อยนะใหญ่ได้เท่านี้นะใหญ่กว่านี้ก็จะไม่เห็นโจทย์นะคะ8ค่ะวาดค่ะถ้าลูกมันใหญ่แล้ววาดยากก็วาดแค่เล็กๆค่ะ2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8เขาสั่งให้เราวาดแค่8ก็วาดแค่8ค่ะถ้าวาดเกินแล้วจะทำไม่ถูกนะคะ และเขาสั่งให้เราทำอะไรเขาบอกให้เราลบ5ค่ะก็กากบาทออกไป5ใบค่ะ1 2 3 4 5แล้วมาช่วยคุณครูนับค่ะว่าเหลือกี่ใบ1 2 3ก็เท่ากับ3ไปค่ะ เพราะฉะนั้นตอบตอบก็ใส่เป็นเลขไทยเลข3ค่ะ โอเคนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนเข้าใจและทำมันได้นะคะเพราะว่านักเรียนเรียนคณิตเข้าใจมาตลอดเลยนะดูจากการส่งแบบฝึกทุกคนนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแปลว่าทำได้นะคะเอาล่ะข้อต่อไปโจทย์บอก6วาดเลยค่ะ1 2 3 4 5 6เวลาวาดทำไมต้องนับจะได้รู้ว่าวาดไปกี่รูปแล้วนะคะแล้วเขาสั่งให้เราลบ6ค่ะกากบาทออกทั้งหมดเลยค่ะ1 2 3 4 5 6ไม่เหลือเลยใช่ไหมคะก็ใส่0ค่ะเพราะฉะนั้นก็ตอบด้วยเลขไทย0เช่นเดียวกันค่ะ อ๋อมาหาครูหรือเปล่าคะยายเข้ามาเลยจ้า มุกเข้ามาด้วย นั่งครูจะได้อธิบายเธอเพราะเธอเป็นคนทำ จ้า
ไม่เห็นเลย เขาไม่เห็นนะว่าดีกับใครอ่ะลงแล้วไง
เอามุกนั่งนู่นนั่งแค่ยาวนู่นเดี๋ยวคุณครูไปหา แป๊บหนึ่งมุก พอดีครูอัดคลิปอยู่นักเรียนคะพอดีสาวมุกมาหาครูเพราะฉะนั้นที่เหลือนักเรียนทำต่อเองนะคะทำแบบที่คุณครูสุนารีสอนไปเมื่อกี้ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำมันได้นะคะอ้าวสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ